หลายคนคงคุ้นเคยกับรองเท้าแบรนด์ Converse เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะราคาไม่แพงแล้วยังมีสไตล์โดดเด่นและ match เสื้อผ้าได้หลากหลายลุคด้วยดีไซน์สุดคลาสสิกประกอบกับการตัดเย็บด้วยวัสดุคุณภาพ จึงทำให้รองเท้าหุ้มข้อรุ่น Chuck Taylor All Star ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทย โดยรูปทรงรองเท้ายังถูกออกแบบมาให้เหมาะกับคนที่มีลักษณะเท้ายาวแต่หน้าเท้าแคบ และยังมีให้เลือกหลายสีหลายขนาดอีกทั้งผ้าใบที่ใช้ทำรองเท้ามีความทนทาน รวมทั้งยังสามารถซักทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย รองเท้าที่สามารถใส่เป็นทั้งรองเท้าแฟชั่นและรองเท้ากีฬาในคู่เดียวจะเป็นรุ่นใดไปไม่ได้นอกจากรุ่น Adidas Forum ซึ่งรูปทรงถูกดัดแปลงมาจากรองเท้าบาสเกตบอล โดยทางแบรนด์ทำให้ดีไซน์ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถนำไป match กับเสื้อผ้าแนว street ได้ และใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้สำหรับคนที่ต้องการนำไปใช้เล่นบาสเกตบอล รองเท้ารุ่นนี้ยังมีเชือกและสายรัดบริเวณข้อเท้าแบบปรับความแน่นได้ เพื่อให้รองเท้ากระชับและสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น รองเท้ารุ่น Ultraboost rLEA Lab ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรองเท้าบูทกันหนาว แต่ถูกนำมาดัดแปลงให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อน โดยเนื้อผ้าตาข่ายที่ใช้บุด้านนอกสามารถระบายความร้อนได้ดี และลักษณะรองเท้ายังรับกับรูปเท้าได้ลงตัว จึงเหมาะกับการใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน และยังสามารถรักษาสุขภาพเท้าเอาไว้ได้อีกด้วย ดังนั้นถือได้ว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างแท้จริง อีกทั้งวัสดุทุกชนิดที่ใช้อยู่ในกลุ่มวัสดุรีไซเคิล ไม่มีส่วนผสมของพลาสติกโพลีเอสเตอร์ ทำให้เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างมากค่ะ อีกหนึ่งรองเท้าหุ้มข้อที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกก็คือ รองเท้าไนกี้รุ่น Air Jordan หนึ่ง Mid เอส อี Utility ที่ทำออกมาจำหน่ายแล้วมากกว่า สามสิบ รุ่นภายในระยะเวลา สามสิบหก ปี โดยจุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่รูปทรงสุดคลาสสิกตามแบบฉบับรองเท้าบาสเกตบอลของนักกีฬาชื่อดังอย่างไมเคิลจอร์แดน นอกจากนี้ไนกี้ยังใช้วัสดุหนังเคลือบอย่างดีทนทานและทำความสะอาดง่าย และเนื่องจากรองเท้ารุ่นนี้สามารถใช้เล่นกีฬาและใส่ในชีวิตประจำวันได้ ตัวรองเท้าจึงมีรูระบายอากาศเพื่อป้องกันการอับชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ระหว่างวัน สำหรับใครที่มองหารองเท้าสำหรับเล่นบาสเกตบอลโดยเฉพาะ เราขอแนะนำ Nike LeBron สิบเก้า เพราะนอกจากด้านในรองเท้าจะบุด้วยผ้าชนิดพิเศษที่รองรับแรงกระแทกได้ดีแล้ว ด้านข้างยังมีแผ่นล็อกหน้าเท้า ซึ่งจะสามารถช่วยเพิ่มการควบคุมขณะวิ่งหรือกระโดดไปมาระหว่างเล่นกีฬาได้ดีขึ้น อีกทั้งบริเวณลิ้นรองเท้ายังถูกออกแบบให้รับกับลักษณะข้อเท้าได้พอดี ช่วยบังคับให้ข้อเท้าอยู่ในแนวตรงตลอดเวลา จึงสามารถช่วยเพิ่มความมั่นคงและป้องกันอาการบาดเจ็บได้ นอกจากนี้รองเท้ารุ่นนี้มีน้ำหนักเบา ไม่ถ่วงความเร็วขณะเคลื่อนไหว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด